เปิดเผยวิธีสร้างรายได้จากออนไลน์ภายใน 3 เดือนทำแบบนี้มาจากประสบการณ์จริงเลยนะคะครูแหม่มเป็นคนหนึ่งนะคะที่ 1 ปีแรกทำออนไลน์แล้วไม่มีผลลัพธ์นะคะ ไม่มีรายได้อะไรเลย แต่จุดเปลี่ยนที่ทำให้ครูแหม่มสามารถทำเงินจากออนไลน์ได้ มาจากการที่ครูแหม่มตัดสินใจวันนั้นนะคะครูแหม่มนั่งคุยกับตัวเองเลยว่า ฉันจะเอายังไงกันแน่ ฉันอยากทำอะไรกันแน่นะคะ เพราะว่า 1 ปีเต็มๆเนี่ยครูแหม่มก็ไม่ได้ทำออนไลน์แบบเต็มตัว รู้สึกว่าทำไปมันไม่มีผลลัพธ์ ก็ไปหาอย่างอื่นทำแล้วมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราชอบ ไม่ใช่สิ่งที่เราถนัด แต่พอคุณแหม่มรู้ว่าอ๋อจริง ๆ แล้วเราเนี่ยอยากมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตทำงานที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้บนโลกใบนี้ ปรากฏว่างานออนไลน์เนี่ยมันตอบโจทย์อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราไม่ตัดสินใจนะพอคุณแหม่มตัดสินใจปุ๊บคุณแหม่มก็ลงมือทำแบบจริง ๆ จังๆเลย ถ้าวันนี้คุณตัดสินใจที่จะเข้าออนไลน์แล้วเนี่ย สิ่งต่อไปที่คุณจะต้องทำคือ คุณต้องรู้ว่าคุณจะเป็นใคร วันนั้นนะคะ พอคุณแหม่มตัดสินใจปุ๊บคุณแหม่มรู้เลยว่าคุณแหม่มจะเป็นครูสอนออนไลน์ และ step ถัดไปคือ คุณจะสอนเกี่ยวกับอะไร ให้คุณเลือกมาเลยหนึ่งอย่างคุณแหม่มก็เลือกเรื่องของการตัดต่อวิดีโอก็ตัวเองไปเรียนรู้ แล้วก็ทำคลิปสอนนะคะ พอมันเริ่มแคบเนี่ยคุณจะชัดนะคะ ถ้าคุณรู้ว่าคุณจะเป็นใครบนออนไลน์ คุณจะทำคอนเทนต์ได้ง่ายขึ้น แล้ว step ถัดไปคือ คุณจะต้องรู้ว่าคุณอยากได้ใครมาเป็นลูกศิษย์หรือว่าลูกค้านะถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งอยากที่จะมีรายได้จากออนไลน์อย่างรวดเร็วนะคะ 1. คุณจะต้องตัดสินใจเลยว่าคุณจะเป็นใครบนออนไลน์ 2. ทำให้แคบนะคะ ถ้าจะเป็นครูครูสอนอะไร สอนใครนะคะ 3. แล้วลูกค้าของคุณคือใคร 3 ข้อนี้ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ เพราะว่าคุณแบบใช้ 3 ข้อนี้ จึงสามารถทำเงินได้ภายใน 3 เดือน ตัดสินใจนะคะว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ถ้าหากว่าใครไปต่อพิมพ์มาเลยค่ะว่าไปต่อครูแหม่มสอนสร้างธุรกิจความรู้ สวัสดีค่ะ